สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำก๋วยจั๊บญวนกินกันนะคะ วันหยุดกินทั้งวันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะซี่โครงหมูค่ะ ขยำเกลือล้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า ประมาณสักสี่น้ำนะคะ ใครจะใช้เป็นกระดูกอ่อนกระดูกซี่โครง ใบพาย ก็ได้หมดนะคะ หรือจะเป็นกระดูกเล้งก็ได้ค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ให้สีเลือดหมดไปค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นเราก็มาตั้งหม้อนะคะ ใส่รากผักชีค่ะ กระเทียม แล้วก็เกลือค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลอีลิทค่ะ สำหรับคนลดความอ้วนเนาะ ใครไม่ลดความอ้วนก็ใส่น้ำตาลปกติได้จ้า แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณแปดช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ สักสามช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นคนอร์ค่ะ ใส่สักหนึ่งก้อนนะคะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ น้ำซุปจะได้ใสๆค่ะ แล้วก็ไม่ต้องปิดฝานะคะ คอยช้อนฟองออกด้วยค่ะ ใช้น้ำประมาณสามลิตรนะคะ ซี่โครงหมูหนึ่งโลค่ะ อันนี้เป็นหมูเนื้อแดงนะคะ ใช้ประมาณสี่ขีดค่ะ เอามาบดนะคะ บดเองค่ะ ไม่ได้ซื้อหมูสับนะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสัก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็ เอามาตีตีกับชามอย่างนี้ค่ะ หมูจะได้นุ่มนะคะ นี่ค่ะ พอกระดูกเปื่อยแล้วนะคะ เราก็ ใส่หมูสับที่เราบดเมื่อกี้ลงไปค่ะ ปั้นเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามชอบเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ให้เดือดพล่านค่ะ แบบนี้นะ พอหมูสุกแล้ว เราก็ใส่หมูยอลงไปค่ะ หั่นชิ้นบางชิ้นหนา ตามชอบเลยค่ะ ใครจะหั่นเป็นเส้นยาวๆก็ได้นะคะ พอหมูยอเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บญวนลงไปค่ะ ใส่เส้นประมาณครึ่งโลนะคะ อย่าใส่เยอะมากเกินไปนะ ใส่ให้น้ำเยอะๆไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเส้นจะอืดทีหลังอีกค่ะ ต้มประมาณสักสองนาทีค่ะ ช่วงต้มเส้นก็เร่งไฟนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็มาผัด พริกค่ะ พริกป่นนะคะ อันนี้พริกป่นที่เขาคั่วแล้วนะ เราก็เอามาผัดอีกทีนึง ให้ส่งกลิ่นหอมๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ กินได้ค่ะ ตักใส่ชาม ปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ ชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ อันนี้หอมทอดนะคะ หอมแดงเจียวจะเจียวเองหรือว่าจะซื้อเขาก็ได้ค่ะ แต่เจียวเองก็จะหอมกว่าเนาะ นี่ค่ะ จะใส่น้ำส้มสายชูหรือมะนาวก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ลดความอ้วนก็ใช้เป็นเส้นบุกแทนได้นะคะ ไม่ต้องใช้เส้นก๋วยจั๊บญวนค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงหมูยอเนาะ กินแต่หมูสับกับซี่โครงหมูก็พอค่ะ กินกับไข่ต้มก็อร่อยนะคะ ไข่ออนเซ็นค่ะ อันนี้แบ่งไปให้ลูกชาย ลูกชายบอกอร่อยมาก ใครสนใจแป้งทำขนมก็ทักมาได้นะคะ เข้าไปส่องดูที่ เฟซบุ๊ก ก่อนก็ได้ค่ะ แป้งทำขนมสำเร็จรูปนะคะ มีวิธีทำส่วนผสมให้เรียบร้อยค่ะ รับรองว่าใครทำก็อร่อยนะคะ
ขอบคุณที่รับชมรับฟังและกดไลค์นะคะ ติชมได้ค่ะ